คือจะมาบอกว่าวันนี้เนี่ย งาน pop-up ที่สยามวันสุดท้ายแล้ว นี่เราต้องใส่เสื้อโชว์หน่อย ไปหน่อยไปไม่ได้ อยากไปแต่ไปไม่ได้ อยากไปแต่ไปไม่ได้อะ ทำไงดีอะ ฟิลเตอร์มัน ฝากหน่อย มาสิใคร ใครหรู มาสิใครเขากลัวกันอ๋อคนอื่นกลัวฉันค่ะฉันน่ะไม่กลัวอยู่แล้วค่ะคนอื่นน่าจะกลัวค่ะ สยามเซ็นเตอร์ครับร้านเอเทรียม2ข้างๆเซโฟล่าเลย Come on พี่อาร์ม Come on วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะวันนี้วันที่22 23 24 3วันแล้วใช่ปะ ไม่มีอาการอะไรเลยครับมีแค่คันคออย่างเดียว พี่ต้องขำอะไรก่อนประเด็นอะฮัลโหล บูม ดีใจด้วยนะเวลคัมนะ เสียงยังอู้อี้อยู่ไหมอะ เนียว ใส่ฟิลเตอร์แต่เป็นสิวอะนอนอยู่บ้านก็เป็นสิวอะทำไงดีอะ เอาไหนดีอะพี่บอย อันนี้ไหมมืดๆหน่อย <laughs> บูมดีใจด้วยนะพี่ดีใจด้วย พี่เคฟิลเตอร์นี้ได้ปะ น่ารักนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนอันไหนดีอ่ะอันนี้เหรออันนี้มันก็ดูปลอมมากเลยอ่ะ ข้าวโพดดี ข่าวไปปะ เอาเกมหลบก่อน ออฟชื่ออะไรคะชื่อออฟค่ะ นี่คือจะมาไลฟ์เนี่ยคือจะมาบอกว่าวันเนี้ย pop-up ที่สยามเนี่ย วันสุดท้าย รีบไปซื้อหน่อย นะคะ เอ้ยไม่ใช่ไปเยี่ยมชมงาน ไปแบบ ดูว่างานเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้เพราะว่านี่ไม่ได้ไปเลยได้ไปมันแค่20วันเดียวใช่ไหม21ทำงาน22เป็น โคตรเซ็ง แวร์การอยู่ข้างนอกค่ะเขาไม่ติดเนาะ สมมุติ ถ้าไปไม่ทัน สั่งออนไลน์เหรอ หุยต้องถามทีมก่อนอะ อาจจะได้บอกอาจจะ บอกได้พรุ่งนี้ครับว่าออนไลน์ได้ไม่ได้ สวัสดีพี่ผิด กูผิดอะไรอ่ะกูเป็นโควิดกูผิดเหรอ พี่ผิด สวัสดีพี่ผิดจากอินโดนีเซีย ใกล้หายแล้วใจลุง แต่ยังนะ คุณหญิงมายุโกะ มายุโกะ สวัสดีครับพี่ส้ม ผมไปซื้อของใน Avenue Beauty มาเรียบร้อยแล้วนะ แนะนำลายเสื้อหน่อย นี่สีดำ แล้วก็มันมีสีม่วง แล้วก็สีฟ้า จริงๆอ่ะฉันชอบสีฟ้าสุดเพราะว่า ใส่แล้วมันขึ้นแบบแม่งเอ้ยอย่างเงี้ย ขอบคุณครับพี่จอย Welcome to Thailand Welcome to Thailand โหถ้าวันนั้นนะถ้าวันนั้นผมไปหานะ เป็นเรื่องเหมือนกันเอาจริงๆพี่หญิง พี่บอยคะ ชอบเสื้อหรือว่าชอบคนขายคะกูว่าแล้วเห็นไหม แล้วทำไมไม่บอก ชอบที่โอบใส่วันนั้นขอบคุณนะพี่ส้มไม่เป็นไรบอกพี่แพรวแล้วเรียบร้อย พี่จอย อยากเจอเปล่า พี่บอยทำอะไรอ่ะ นี่คือกลับอยู่บ้านไม่ทำอะไรเลยไม่มีอะไรทำ วางเวอร์ วันนี้วันพระปะ ใช่ปะ เฮ้ย คุณโซนะ มีคนถามว่า get well soon ป๊อปอัพที่สยามวันนี้ขายถึงกี่โมง โอ้ ใช่ วันนี้ขายถึง4 ทุ่มเลยถึงห้างปิดเลยครับทุกคน ขอบคุณครับพี่บอย อย่าลืมนะ ที่บอกไว้อะอย่าลืมนะ ขายถึง4 ทุ่มครับ ตั้งแต่ห้างเปิดจนห้างปิด รีบๆไปดูนะครับ อีแปง คุณก็รู้ใช่ไหมล่ะ เอาคอมเมนต์หายหมดเลย ทำไมอ่ะ ขอสามอะไรอ่ะ เป็นสิวครับ ขอบคุณค่ะอลิสอยากซื้อต้องสั่งออนไลน์แล้วไหม ออนไลน์ไม่แน่ใจว่าสั่งได้วันไหนอ่ะ พรุ่งนี้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ฉันสบายดี คุณสบายดีไหม ฉันสบายดี แต่ฉันออกไปไหนไม่ได้แค่นั้นเอง เฮ้อ สารมัดนะครับทุกคน อาการเหรอ อันนี้เป็นรอบ2ใช่ไหม อบฝากขายของด้วย รีบเข้าไปที่บูธเลย นะคะ ขอให้ขายได้เยอะๆนะคะ อ่ะ อัปเดตก่อน อาการเนี่ย ฉันติดวันที่22ใช่ปะ แล้วแม่งเป็นแบบ22ปีที่แล้วแล้วก็ปีเนี้ย โอ้โห กูละเชื่อ แต่รอบเนี้ย แค่คันคอ คือรอบที่แล้วก็คันคอ รอบนี้ก็คันคอ ไม่ได้มีแบบ อาการอะไรด้วย แล้วก็ไม่ได้กินยาด้วย แต่ดมแต่ยาดม ไม่กล้ากินยาจริง ช่วยด้วยแพร มาอยู่เป็นเพื่อนไหม มาอยู่เป็นเพื่อนกูหน่อยไหม อีเหมียวใจเย็นๆเหมียวคะ เอา พรุ่งนี้เริ่มขายออนไลน์เด้อแต่ว่าวันนี้ไงวันนี้ต้องไปถ่ายรูปที่บูธก่อนไม่ได้หรอทุกคน แปลงอย่าพูดเยอะเดี๋ยวเรียกมันเดี๋ยวเลขมันเคลื่อน เดี๋ยวเลขมันเคลื่อนทุกคนแบบรู้ไว้ต้องเงียบ ไม่ได้ เอาพี่โอ เขาน่าจะยังอยู่เขาน่ากำลังจะไปที่บูธแล้วนะครับ ชวนคนมาหาน้องที่บูธ ได้ทุกคนอบจะเข้าไปถึงกี่โมงอะ ฮะ เขาจะได้ตามไปถูกว่าเอ้ยคุณโอบจะไปที่บูธกี่โมง ขอบคุณค่ะแพรอยู่ไหนเนี่ย ทำอะไรอ่ะ โอบจะถึงบูธ 6:30นะครับใครที่แบบว่าวันนี้ว่างๆไม่มีอะไรทำ ไปเจอได้ 6:30สยามเซ็นเตอร์ ไม่ได้ค้างนะครับอ่านอยู่ สักครู่นะฮะ พี่บอยไปแล้วเหรอ โอ้ไม่มีคนต่อล้อต่อเถียงเลย พี่เค ก็ไปแล้วเหรอ โอเค คนมีการมีงานทำอ่ะเนาะ ไปแล้วนะครับทุกคนฝากด้วยนะครับฝากไปที่สยามด้วยถ้าใครว่างนะ เรียนเชิญ นะจ๊ะ บาย